ครับผม
จะถามสัก30 เมตรนะเท่าไหร่ครับราคา
30 เมตร 1,300นะครับผม
30 เมตร 1,300เหรอ
40 เมตร40 เมตร 1,500นะครับผม
40 เมตร 1,500 30 เมตร 1,300เหรอ
ครับผม
โอเคครับ
เอากี่เมตรครับผม
เอา30 เมตรครับ
30 เมตรแล้วอยู่ซอยไหนครับผมอยู่ซอยไหน
ตรงนี้เรียกซอยอะไร ซอยสหกรณ์การเกษตรครับ
สหกรณ์การเกษตรเหรอเข้าไปลึกไหมครับไอ
เข้ามาประมาณสัก500 เมตรครับตรงมีเสาอ่ะไอ้เสา อ๋อครับ ข้างหมู่บ้านวิทาเลียครับซอยเข้ามาเลยครับ
อืม
จะมาวันไหนครับ
วันนี้แหละครับผมวันนี้แหละครับผม
ประมาณกี่โมงครับ
10 โมงเช้าครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี เบอร์นี้นะถ้าสงสัยก็โทรเบอร์นี้ผมล็อกกองครับ
ครับผมขอบ คุณครับผม
ครับ ไอ้กติกรน่ะตรง สหกรณ์ หลังสหกรณ์นะครับ
อ๋อหลังสหกรณ์นะฮะ
ซอยข้างหมู่บ้านนะครับ
ที่เคยสั่งเลยเหรอครับผมคุณลุงที่เคยสั่งเลยคุณลุงเคยกินไหมครับผม
ฮะ เคยกินแล้วครับ
อ๋อที่
30 เมตรครับเคยมาส่งแล้วครับ
อ๋อดีไหมครับคุณลุงเป็นไงบ้างกินไป30 เม็ด
ก็มาดีครับมาไอ้ที่เรามองลูกตาไฟมันเป็นดวงดวงอ่ะ มันเป็นคล้ายๆดาวกระจายมันบางไปเยอะนะครับ
อืม โอ้กำลังกิน30 เม็ดนี่เนาะ
ครับผม
เป็นต้อกระจกเหรอครับที่ว่าส่วนมากดาวกระจายจะเป็นลูกกระจกต้อกระจกนะลูกค้าผม
ครับผม
อ๋อ เอากี่เม็ดครับวันนี้คุณลุง
วันนี้เอาทั้ง50 เมตรนะครับ
ได้ครับ50 เม็ดละ1,800นะครับ ประมาณสักไอ้10 โมงนะครับเดี๋ยวผมไปคุณลุง
ได้ครับเคยมาแล้วใช่ไหม
เออครับผม
บ้านที่มีบ้าน
เข้าไปอยู่ขวามือนะคุณลุงเนาะ
ครับอยู่ขวามือครับ
สอย ขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ